มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวดีแทคถูกรางวัลที่1 18 ล้าน ก่อนหน้านี้ก็จับได้รางวัลใหญ่ค่ะ สำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะคะ รางวัลที่ 1 ค่ะ เลขที่ออกก็คือ 319196 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะคะ มี 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 679 แล้วก็ 817 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะคะ มี 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 652 และ 213 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 02 ค่ะ ล่าสุดขอแสดงความยินดีสำหรับสาวดีแทคที่ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าดีใจกับนาง มาอยู่ดีแทคจับรางวัลก็ได้รางวัลใหญ่ แถมมาถูกรางวัลที่ 1 อีก ขอให้เฮงๆตลอดไปนะ ไม่รวมที่ซื้อ 3 ตัวตรงอีกนะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ